เดี๋ยววันนี้เราจะไป เวิร์กช็อป กันที่ Maker Barn ครับ นี่ก็คืออุปกรณ์ บางส่วนที่จะเอาไปนะครับ <laughs> ถ้าเอาไปหมดนี่ไม่ไหวแน่ ที่ Maker Barn ก็คือที่ที่ป่านเอาไม้ไปตัดขึ้นรูปทรง เดือนละ1ครั้ง ฟอร์มที่ตัดก็มีตั้งแต่อย่างนี้ครับ แบบง่ายๆ ไปจนถึง ยากขึ้น แล้วก็แบบซับซ้อนไปเลยก็มี ส่วนมากก็จะตัดเป็นอย่างเงี้ย2มิติ จบไปแล้วครับกับการมาสาธิตแกะไม้ให้ชุมชน Maker Barn ก็ที่มาก็เป็นบรรดา ระดับหัวกะทิ <laughs> ป่านเรียกว่าเป็นผู้ระดับผู้ก่อตั้งแล้วกัน ก็ดีใจนะป่านดีใจที่ได้เหมือน ตอบแทนชุมชนบ้าง เพราะว่าป่านมีความรู้สึก Maker Barn อ่ะเขาเป็นไม่แสวงหากำไรอ่ะ Maker Barn ก็เป็น อารมณ์แบบผู้ก่อตั้งเขาคือเกษียณละ เราก็ เปิดแล้วก็ทำพื้นที่ให้ผู้คนมาใช้งานมาผู้คนที่พูดภาษาเดียวกัน enjoy เรื่องเดียวกันมีความสุขในแบบเดียวกันอะมาอยู่รวมกันอะไรแบบนี้ให้มีเครื่องไม้เครื่องมือได้ใช้ ป่านก็ยังบอกเขานะแล้วก็เนี่ย เป็นปณิธานอย่างหนึ่งอะว่าถ้า ป่านมีกำลังพอมีความสามารถพอก็อยากจะทำพื้นที่อะไรแบบเนี้ยขึ้นมาคือแน่นอนยังไงก็ทำแน่นอนเว้ยแต่ว่าก็เป็นตามกำลัง มีแค่ไหนก็ทำแค่นั้นก็อาจจะมีเครื่องจักรสักตัว2ตัวแล้วเดี๋ยวค่อยๆเติมไป ให้คนได้มาใช้งานแล้วก็คุณเกรกอ่ะ เขาก็พาป่านกับเนตตี้เข้าไปในห้องที่เป็นแบบเลเซอร์จริงป่านเข้าไปแล้วรอบนึงแหละ แต่ครั้งนี้เขาก็พาเราไปใช้งานจริงๆใช่ไหมคือเขาเป็นคุณลุงอ่ะเขาก็รู้ว่า เราเด็กอ่ะเขาดูเราออกอ่ะ เขาเปิดโปรแกรมขึ้นมาป่านก็บอกเขาว่าเฮ้ยป่านไม่ถนัดนะ เขาก็ไม่ต้องพูดอะไรมากเขาก็บอกป่านเอานั่งแล้วก็เขาก็สอนใช้เลยใช่ไหมทำอะไรง่ายๆขึ้นมาแบบ ให้เข้าใจง่ายๆทำง่ายๆ เขาสอนแบบเนี้ยป่านก็เลยโอเค แต่ประเด็นคือการที่เรามีเครื่องจักรอะไรที่เราแบบเฮ้ยไม่เคยเห็นไม่เคยใช้แล้วมันพอเรามาใช้งานเราใช้ดูอ่ะเรารู้ว่ามันทำอะไรได้บ้างอ่ะ มันก็เกิดไอเดียมันเกิดจินตนาการ มันก็เพิ่มขีดความสามารถให้เราเยอะถามว่าป่านก็คงมาใช้เครื่องเลเซอร์ไหมก็คงไม่แต่ว่ามันก็จะมีวิธีมันเพิ่มวิธีคิด อะไรบางอย่างให้กับเราได้เยอะครับนี่ก็คือ ประโยชน์ของ สถานที่แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือเนาะซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้ป่านมาก ขอบคุณโอกาสที่ให้มาทำนะครับเมกะบาร์ แล้วก็มากิน crawfish ใกล้ๆครับ ชื่อร้านนี้ crawfish ก็คือกุ้งอะนะ แต่ที่นี่เขาเรียก crawfish ที่เป็นกุ้งกำๆแล้วก็ใส่พริกใส่อะไรเหมือนยำ ก็มาซื้อตรงรถตรงนี้น่ารักไหมซื้อแล้วก็ให้ถังขยะมา เอาไว้ใส่เปลือกกุ้ง แล้วก็ในถังขยะมีจานแล้วก็ซอสมาด้วย ไม่ต้องห่วงนะ เป็นพลาสติกใหม่นะ แต่ว่าตลกดี อันนี้ใส่โค้กมาด้วย
สนิเกอร์โอริโอเอาอะไรเบฟ พีค แอนรีมูฟหมดเลยเหรอ เฮ้ยเอาแบบเรกูล่าละกัน
อ๋อ มันเลือกได้เหรอ
แล้วแบบจะให้ปั่นปั่นแรง
อ๋อปั่นแรงวะอ๋อ
ปั่นให้เหนียวปั่นให้
ไม่รู้ เฮ้ย มาริโอ สนุกเลย เด็กเต็มโรงครับ หัวเราะเอิกอัก <laughs> ก็ได้แรงบันดาลใจเยอะดี <coughs> นี่ที่ The Maker Barn วันนี้ไปสอนมายังประทับใจไม่หายเลยนะ ก็ The Maker Barn อ่ะป่านถือว่าเขาเป็นชุมชนแห่งการให้โดยแท้นะครับแล้วก็เก็บค่าเช่าแบบน้อยมากเลยแหละ แล้วเครื่องไม้เครื่องมือที่เราจะสามารถไปใช้ได้ คือมันอลังการมาก เนี่ย วันนี้ไปเขาให้ป่านฝึกทำอันนี้ เลเซอร์เป็นไม้นะ ซึ่งไอ้เครื่องเลเซอร์เนี้ยป่านเดาว่าแบบหลักแสนอะแล้วมีอยู่2ตัว ซึ่งแล้วก็มีเครื่องอื่นๆอีกมากมาย แบบ เป็นกลุ่มคนที่เท่มากเลยอะในเรื่องของการให้ ก็เลยประทับใจ คำถามแรกๆตอนที่ป่านเจอชุมชนแห่งเนี้ย ก็มีคำถามในหัวว่า เฮ้ย เราจะทำอะไร ให้เขาได้บ้าง ซึ่งก็ใฝ่ฝันมาตลอดนะ ที่จะได้ ทำอะไรสักอย่างตามกำลังของป่านน่ะ สิ่งที่ทำป่านทำได้ก็คงเป็นเรื่องการถ่ายทอดสิ่งที่ป่านรู้นะครับ ก็ได้ทำแล้วก็รู้สึกดีใจมาก รู้สึกมีความสุขมากอย่างประหลาดเลยล่ะ ทีนี้คุณจรเขาก็เลยชวนต่อว่าเดี๋ยวเดือนหน้าหรืออีก2เดือนหน้าเนี่ย เดี๋ยว Maker Barn เขาจะมี Open House ก็ให้คนนอกอ่ะมา เข้าไปดู Maker Barn ได้ ปกติมันต้องเป็นสมาชิกไง ซึ่งเขาก็ทาบทามป่านบอกว่ามา เปิดเวิร์กช็อปไหม อะไรเงี้ย ซึ่ง เฮ้ยป่านก็ยินดีมากเลยนะ ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนว่าทั้งหมดที่ทำอะไรเนี่ย คือป่านไม่ได้คิดสตังค์เลยครับ แบบฟรี ครั้งหน้าก็เหมือนกัน แล้วก็บอกเขาด้วยว่าถ้าครั้งหน้าหน้าบอกว่าป่านยินดีมาก เชิญป่านได้เลย ป่านยินดีที่จะเป็นประโยชน์ แล้วป่านก็แบบขอบคุณชุมชนแห่งนี้มากนะครับ ก็ลากันไปก่อนแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าอาจจะไปหรือไม่ไปหรือทำอะไรอีกไว้เจอกันใหม่ ขอบคุณครับ